พร้อมกันหรือยังคะสำหรับข่าวนี้ค่ะ เมื่อวานนี้เราให้ชมเบื้องหลังการถ่ายทำปฏิทินของเหล่าดาราช่อง
อืม
3 ประจำปี 2560 ไปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะจะเป็นของเดือนกุมภาพันธ์ เดือนกุมภาพันธ์นี้ก็เป็นเหมือนเดือนแห่งความรักใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขอบอกเลยค่ะว่าเดือนนี้บรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายทำหวานมดขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าได้ณเดชน์ญาญ่าค่ะ มาสวีทหวานริมชายหาดนี่ ไม่แค่นั้นค่ะณเดชน์ยังอวดหุ่นล่ำซิกแพคเห็นแล้วต้องร้องว้าว <laughs> โดยเจ้าตัวเขาฟิตหุ่นมานะคะ เพื่อการถ่ายปฏิทินครั้งนี้ด้วยค่ะ บรรยากาศการถ่ายทำก็เห็นว่าเป็นไปอย่างสบายๆค่ะ เพราะว่าคู่นี้แหมเขาก็สนิทสนมกันอยู่แล้วนะคะ ก็จะได้ภาพสไตล์ที่แบบว่าขี้เล่นผสมความเซ็กซี่ค่ะ ให้พี่จอร์จธาดาเขาได้เก็บภาพสวยๆกันค่ะ
ค่ะ
ครับผมสนุกสนุกมาก
สนุกหนูชอบค่ะเป็นการถ่ายแบบแฟชั่นในกลางสายฝนครั้งแรกปกติถ้าไปกองอื่นฝนตก เราก็จะว่าโอ้ยก แต่ว่าครั้งนี้เรา สู้สุดๆ
ใช
แล้วรูปอ่อกมาสวยมากเลยค่ะกำลังดีเลยใช่ค่ะ
location ก็สวยนะครับใช่ตอนแรกผมว่าไอเดียของทีมงานแล้วก็พี่จอร์จคงจะเป็นอีกแบบหนึ่งคงจะอยากได้แดดได้อะไรอะไรแต่ว่าเมื่อมันฝนตกแล้วมันดูท่าว่ามันคงจะไม่หยุดจริงๆอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะฮะพี่จอร์จก็ได้ดัดแปลงทุกอย่างให้ออกมาได้ดีที่สุดนะครับผมเราเชื่อมั่นว่าน่าจะถูกใจสำหรับแฟนๆปฏิทินช่อง3อย่างแน่นอน
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ฝากด้วยนะคะสำหรับปฏิทินของช่อง 3 ปีนี้นะคะ ปี 2560 ทุกคนสวยมากๆค่ะ เรามีธีมที่คนดูเราน่าจะชอบกันด้วยค่ะ
ใช่ครับเราพยายามที่จะเปลี่ยนทุกๆปียังไงก็ติดตามดูด้วยกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างจะถูกใจมากน้อยขนาดไหนก็ยินดีรับฟังนะครับ
ค่ะ
หวานคู่เดียวไม่พอค่ะพี่แหม่มคะไปดูกันอีกคู่เลยค่ะหมากกับคิมนะคะ
ค่ะ
คู่นี้เขาก็ถ่ายแบบในชุดออกแนวชนเผ่าค่ะ ความหวานไม่แพ้กันเลยนะคะ ต้องมาโพสท่าถ่ายรูปกันบนเรือแหมหวานปนเสี่ยวนะคะ <laughs> ถ่ายกันบนเรือเนี่ยแน่นอนค่ะหนุ่มขี้แกล้งอย่างหนุ่มหมากเนี่ยก็ต้องไม่พลาดแกล้งคิมเบอร์รี่ให้ตกใจเล่นตอนลงเรือนะคะ เซตนี้ทีมงานเขาลงทุนมากค่ะ ลงไปอยู่ในน้ำนี่นะคะแล้วก็
อุ๊ยนี่ฝนตกด้วยเหรอคะ
ใช่โอ้บรรยากาศดีๆนะคะ แล้วก็ต้องคอยจับเรือเอาไว้สำหรับการถ่ายทำด้วยไม่ให้ขยับ ฝนตกลงมาแบบนี้ก็เลยได้ภาพที่แบบยิ่งโรแมนติกเข้าไปใหญ่ค่ะ
นี่ตกจริงใช่ไหมไม่ได้ทำให้ตกนะ
ตกจริงค่ะตกจริง เป็นบรรยากาศโรแมนติกท่ามกลางสายฝนค่ะ
ชุดของเราเสื้อผ้าของเราก็จะเป็นออกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ชนเผ่า
ชนเผ่าชนเผ่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็น่ารักดีนะผมว่าครับผมก็ไปถ่ายกันบนเรืออะไรอย่างเงี้ยแต่
ได้ค่ะว่าเรือเกือบจมนี่
เรือจมเพราะว่าคิมตัวหนักครับเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมขึ้น ไปคนเดียวยังรอดครับผมคิมขึ้นไปอีกทีเอ้าเฮ้ยน้ำเข้าน้ำเข้า
ไม่ ไม่ก็บอกแล้วเขาเป็นเรือความอ้วน
รับรองว่าท่านทุกคนเปิดมาแล้วจะมีความสุขแน่นอน แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขที่ได้รับชมปฏิทินของพวกเราและที่ได้รับชมช่อง 3 นะครับผม
ค่ะนี่ก็เป็นเบื้องหลังของปฏิทินเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งปีนี้พิเศษนะคะฝนเรามี2แบบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เห็นเบื้องหลังว่าฟินแล้วนะคะ ปฏิทินดาราช่อง 3 ประจำปี 2560 จะวางจำหน่าย 27 ตุลาคมนี้ที่เทสโก้โลตัสทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ อย่างที่พี่แหม่มบอกค่ะ มี 2 เซต แต่ละเซตก็จะแบ่งเป็นแบบแขวน 65 บาท แล้วก็แบบตั้งโต๊ะ 30 บาทนะคะ ภาพไม่ซ้ำกันเลยทุกแบบนะคะ
ค่ะ
มีปฏิทิน 2 แบบก็จะได้ภาพพระนางไปเลยค่ะ 48 ภาพแบบไม่ซ้ำกันค่ะ